بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يا عليم يا رحمن علمنا القرآن علمنا البيان علمنا التأويل وفقهنا في الدين وجعلنا من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وفوق كل ذي علم عليم الحمد لله ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่ ลูกๆน้องๆนักเรียนนะครับใน ศูนย์การเรียนรู้ทุกคนนะครับตลอดจนบรรดาเพื่อนครูนะครับที่เคารพทุกท่าน บรรดาผู้ปกครองนะครับเอาเลียอิลอุมูร นะครับผู้ที่ มีอามานะห์นะครับที่จะต้องดูแลบุตรหลานนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้ นะครับสถานการณ์โควิด ซึ่ง ทาง หลายๆภาคส่วนนะครับทั้งทางส่วนราชการเองนะครับทั้งภาครัฐเอกชนทั้งหน่วยงาน ทางด้านศาสนาทางสำนักจุฬาราชมนตรีทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสมาคมครูผู้สอนศาสนาอิสลามภาคฟัรฎูอีนจังหวัดสงขลานะครับโดยท่านนายกฮัมซะห์สายสลัม บรรดาคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับโดยบางยิ่งกรรมการในฝ่ายวิชาการ แล้วบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับจากที่ท่านนายกและคณะนะครับได้ ได้ได้ทำการ เปิด นะครับเปิดเปิดมิติใหม่เนาะใช้ผมขออนุญาตใช้คำว่าเปิดมิติใหม่เปิดวิชั่น นะครับใหม่ใน การเรียนการสอนหลักสูตรอิสลามศึกษาภาคฟัรฎูอีนประจำมัสยิดจังหวัดสงขลา นะครับซึ่งบริหารจัดการโดยสมาคม โดยศูนย์การเรียนรู้ทั้งหลาย ก็นะครับในวันนี้ถือเป็น ถือเป็นโอกาสดีนะครับฟุรซะห์ซะฮะบียะห์นะครับโอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโอกาสให้กับผม อับดุลรอซักหมินยะลานะครับได้มีโอกาสมารับใช้นะครับทางสมาคม ได้คิดมัตทางสมาคม ด้วยกับ การมาแชร์ความรู้ร่วมกันนะครับโดยยึดพื้นฐานของหลักสูตรอิสลามศึกษาภาคฟัรฎูอีนประจำมัสยิดจังหวัดสงขลาอย่างที่ ลูกๆนะครับผมขออนุญาตแทนแทนแทนอย่างนี้เนาะนะครับเพราะว่า ในช่วงชั้น ที่หนึ่งนะครับ อิบติดาอีหนึ่ง สอง สามนี่นะครับก็ ถือว่ายังเป็นเด็กๆนะครับลูกๆในในในวัยที่กำลังเจริญเติบโต ซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับในในในภาควิชาหรือว่าคาบการสอนของผมตรงนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับก็จะเป็นในส่วนของ วิชาอัลกุรอานนะครับในภาคอรรถาธิบาย นะครับตัฟซีร ซึ่งจะจะเดินควบคู่กันนะครับไปกับ ครูมุญาฮิดีนอ่อนนวลหรือว่าครูดีน นะครับในภาค การอ่านนะครับในภาคตัจวิดก็จะเป็นส่วนของของครูดีนก็จะควบคู่กันนะครับไปกับผมในส่วนตรงนี้นั่นก็คือในส่วนของอรรถาธิบายนะครับแต่ว่านะครับวันนี้ถือเป็นมุกัดดิมะห์นะครับถือเป็น ปฐมบทนะครับบทเริ่มต้นนะครับ ในรายวิชาอัลกุรอานนี้นะครับก็ขออนุญาตในวันนี้ทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจกับลูกๆนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดาผู้ปกครอง นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับทางสมาคมทางผู้บริหารโดยท่านนายกและก็ ทาง อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านนะครับในภาค หรือว่าในฝ่ายวิชาการนะครับก็ได้มา ทำความเข้าใจนะครับในบริบทของการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับโดยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อนาคตต่อไปนะครับถึงแม้ว่า ภัยพิบัติหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับอาจจะอยู่กับเรานานหรือไม่นานวัลลอฮุอาลัมนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับทางสมาคมครูสอนศาสนาอิสลามภาคฟัรฎูอีนจังหวัดสงขลา ก็จะเปิด ช่องทางนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องทางแห่งการเรียนรู้ช่องทางแห่งการเผยแพร่ศาสนาช่องการแห่งการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างทางสมาคมนะครับสื่อสารกลับไปยัง ลูกๆนะครับในศูนย์การเรียนรู้นะครับแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ไปยังเพื่อนครูนะครับที่อยู่ในศูนย์การเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ปกครองนะครับนะท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่าน อินชาอัลลอฮ์ครับ นะครับเราใช้โอกาสวันนี้นะครับผมผมผมเองก็ไม่ได้จะอะไรมากมายเราเรามามุซากะเราะห์ร่วมกันนะครับกับบรรดาผู้ปกครองนะครับก็ผู้ปกครองก็ดูแลบุตรหลานไปนะครับใช้เวลาช่วงสั้นๆนะครับนะ สิบถึงยี่สิบ นาทีใน ในในวันนี้นะครับในคาบการเรียนการสอนของผมนี้และก็ในอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นวิชาอัคลักของทางท่านบบอกอนยูบีกับ ครูดูฮานะครับก็ ก็จะเป็นการบูรณาการนะครับเหมือนที่ขออนุญาตในส่วนของของทางสมาคมก็อาจจะพูดคุยไปยังเพื่อนครูแล้วนะครับแต่วันนี้ผมถือว่าเป็นปฐมบทนะครับเป็นปฐมบทบทแรกนะครับที่จะมาพูดคุยนะครับกับลูกๆและก็กับบรรดาผู้ปกครองและก็โดยเฉพาะยิ่งกับบรรดาเพื่อนครูนะครับนะ <coughs> ใน ช่วงเวลานะครับที่เราเราเปิดออนไลน์อยู่ตอนนี้นี่นะครับช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้นี่นะครับ คุณครูเองก็สามารถนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับร่วมกันนะครับในส่วนตรงนี้โอเคครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันนี้นะครับใน ช่วงชั้นที่หนึ่งนะครับนะซึ่งทางทางฝ่ายวิชาการนะครับทาง ครูหลีมเองนะครับก็ได้ได้พูดคุยนะครับกับกับทุกท่านไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าในเทปก่อนหน้านี้ครู หลายๆคนนะครับในฝ่ายวิชาการในฝ่ายประเมินก็มาบอกแล้วว่าการร่วมมือกันนะครับอัตตาวุนนะครับระหว่าง ทางเราเองทางสมาคม นะครับทางศูนย์การเรียนรู้เองทางครูผู้สอนเองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางผู้ปกครองนะครับนะทางผู้ปกครองนะครับจึงอยากจะฝากโอกาสตรงนี้นะครับพูดตรงนี้ผ่านไปยังผู้ปกครองด้วยนะครับนะใช้เวลาตอนนี้มาตะดับบุรนะครับมาเรียนรู้ อัลกุรอาน นะครับซึ่ง ขออนุญาตนะครับตรงนี้จะมีวจนะของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า คอยรุกุม มันตะอัลละมัลกุรอานวะอัลละมะฮู เอากามากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่านะครับบรรดาผู้ที่ดีที่สุดบรรดาผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่สู่เจ้า นั่นก็คือผู้ที่ศึกษาอัลกุรอาน และผู้ที่ถ่ายทอดอัลกุรอาน อัลฮัมดุลิลละห์ครับนะผมเองก็ ก็ ปวารณาตัวเองนะครับว่าจะเป็นผู้ศึกษาผู้ที่จะเรียนรู้อัลกุรอานไปตลอดชีวิตอินชาอัลลอฮ์ เราก็ใช้เวลาตรงนี้ร่วมกัน นะครับนะในในในคาบวิชาของเราของผมนี่นะครับซึ่งร่วมกับครูดินนี่ครูดินก็ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเรื่องของการอ่านนะครับหลักการอ่านมัครัจเรื่องฮุกกลมตัจวิดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแต่ในส่วนของผมเหมือนที่บอกนะครับก็จะเป็นภาคของการอธิบายนะครับตะดับบุรขออนุญาตใช้คำว่าอัตตะดับบุรนั่นก็คือศึกษาเรียนรู้นะครับอัลกุรอาน อัลกุรอานทั้งหมดนะครับก็ในเนื้อหาตัวบทเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดนะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตที่จะไม่ลงไปในรายละเอียดก่อนนะครับนะก็ขออนุญาตเป็นการพูดคุยนะครับนะ ใช้คำว่าชี้แจงบทเรียนนะครับชี้แจงบทเรียนในในคาบเรียนของผมเองนะครับซึ่ง จะครอบคลุมนะครับทั้ง ช่วงชั้นที่หนึ่งนะครับก็คืออิบติดาชั้นเราเรียกง่ายๆภาษาเราก็คือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับและก็ อีกช่วงชั้นที่สองนั่นก็คือชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ ขอความบารอกัตความสลามัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในในสิ่งที่เราจะทำนะครับผมตั้งเนียตเจตนาอิคลาสลิลลาฮิตะอาลานะครับมามุซาการะห์ร่วมกันนะครับกับบรรดาเพื่อนครูกับบรรดาผู้ปกครองนะครับในระหว่างนี้นะครับบรรดาผู้ปกครองบรรดาลูกๆนะครับที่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 ติดตาม <coughs> การถ่ายทอดอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถ พิมพ์นะครับคอมเมนต์เข้ามาในตัวเนื้อหาในตัวสิ่งที่ ระหว่างเรียนนะฮะระหว่างเรียนก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งซึ่งเราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี นะครับจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนะครับผมใช้คำว่าตรงนี้วันนี้นี่นะครับเราเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีแล้วนะครับยุคแห่งการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับผมผมเชื่อว่านะครับนะ ทาง ลูกๆ <coughs> นะครับลูกๆนักเรียนเองนะครับก็ ก็อยู่ในในในภวังค์นะครับหรือว่าในวังวนของการเรียนออนไลน์มา ชั่วขณะหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเทอมมาเห็นไหมนะครับลูกๆตั้งเปิดเทอมมาเนี่ยก็ก็อยู่ใน สารวนของการเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์นะครับนะซึ่งอินชาอัลลอฮ์ครับนะผมผมขออนุญาตนะครับขออนุญาต นับตั้งแต่วันนี้นะครับคาบเรียนของผมต่อไปนี้นี่ผมผมก็ขออนุญาตนะครับในในในใช้คำว่าตะรีฟนะครับในส่วนตรงนี้นะผมจะแทนตัวเองต่อไปนี้กับลูกๆนะครับขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะครับกับลูกๆนะครับอ่าผมผมแทนคำว่าครูแล้วกันนะเพื่อเข้าใจกันง่ายๆนะครับนะครูครูก็จะพูดในในหรือว่าจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับลูกๆนักเรียนนะครับลูกๆเข้ามาดูแล้วนะครับนะลูกๆไม่เข้าใจนะครับลูกๆยังมีข้อสงสัยนะก็ พิมพ์ข้อความเข้ามานะนะพิมพ์ข้อความเข้ามาเข้ามาในโพสต์นี้นะเข้ามาในแชทระหว่างนี้นะครับนะเพื่อที่จะ ทำความเข้าใจในในรายวิชาอัลกุรอานนี้ให้ให้กระจ่างนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับคงจะใช้เวลา ใน ภาคของหรือว่าในคาบแรกนะครับวันนี้ผมถือว่าเป็นคาบแรกเนาะนะครูถือว่าเป็นคาบแรกที่จะมาพูดคุยกับลูกๆนักเรียนนะครับนะ ใน ในเนื้อหาวิชา คือคือปีนี้นะครับปีนี้เนี่ยคนที่อยู่ในในชั้นปีที่สองเนี่ย นะก็ก็เคยผ่านมาบ้างแล้วเนาะชั้นปีที่สามก็เคยผ่านมาบ้างแล้วแต่ในชั้นปีที่หนึ่ง นะครับชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับนะยังถือว่ายังถือว่าเป็นเป็นคนที่ใหม่กับตัวหลักสูตรเนาะคนที่ใหม่กับหลักสูตรเลยนะไม่เคยไม่เคย พบไม่เคยเข้าใจตัวหลักสูตรเลยก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในคาบเรียนของครูตรงนี้เนี่ยวิชาอัลกุรอานตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะพยายามทำความเข้าใจนะครับน่าจะพยายามทำความเข้าใจในในรายวิชาหรือในเนื้อหาที่จำเพาะเจาะจง นะครับจำเพาะเจาะจงที่ตามหลักสูตร แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับขออนุญาตสื่อสารผ่านไปยังเพื่อนครูผ่านไปยังผู้ปกครองนะครับซึ่ง อย่างที่ทางฝ่ายวิชาการได้ได้ประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้นะครับความร่วมมือกันตรงนี้นี่ต้องประกอบจากทั้งสี่ภาคส่วนนะครับจากผู้ปกครองด้วย และก็จากเพื่อนครูด้วยนะครับนะเพื่อนครูผมก็ขออนุญาตนะครับทางเพื่อนครูก็พยายามนะครับติดตามในส่วน ในส่วนตรงนี้นะครับนะมีมีข้อสงสัยมีข้อเพิ่มเติมนะครับนะหลังไมค์ก็ได้นะครับมาพูดคุยกันหรือผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ปกครองนะครับด้วยความเคารพนะครับด้วยความเคารพที่ ตัวท่านเองเนี่ยนะครับผู้ปกครองเองนะครับจะเป็นพ่อจะเป็นแม่หรือจะเป็นเอ่อ อะไรเขาเรียกจะเป็นโต๊ะนะจะเป็นโต๊ะจะเป็นกีนะที่ที่ที่ดูแลบุตรหลานอยู่นี่นะครับก็ ช่วงแรกนะครับของอัลกุรอานก็จะเป็นภาควิชาของการอ่านเราก็มาเรียนรู้ในมัคราชมาเรียนรู้ในอะไรอย่างที่ครูดินได้สอนทุกท่านไปนะครับแต่ช่วงหลังช่วงที่สองเนี่ยนะครับก็มาศึกษาในความหมาย นะครับในตัวความหมายในบริบทของความหมาย นะซึ่งจริงๆแล้วนะครับเป้าประสงค์หลักของอัลกุรอานเนี่ยนะครับเรา โอเคใช่ว่าว่าว่าการอ่านก็ได้ผลบุญเพียงแต่ โดยปกติแล้วนะครับปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยต้องต้องได้สิ่งที่ดีกว่านะครับดีกว่าการอ่านนั่นก็คือการตะดับบุรการศึกษาอัลกุรอานนะครับเราจะใช้เวลานะครับใน วันเสาร์ นะครับวันนี้ วันอาทิตย์นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับนะที่เราจะมา ศึกษาอัลกุรอานร่วมๆกันนะครับนะอินชาอัลลอฮ์ครับในคาบแรกนี้นะครับก็ขออนุญาตทำความเข้าใจตะอารุฟนะครับนะบอกชื่ออีกครั้งหนึ่งเนาะบอกชื่ออีกครั้งหนึ่งว่า สำหรับนักเรียนนะครับนะครูก็ชื่ออับดุลรอซัค หมินยะลานะครับนะในบรรดาเพื่อนครูนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้จักมาคุ้นกันบ้างแล้วบรรดาผู้ปกครองหลายๆท่านก็มาคุ้นกันบ้างแล้วนะครับนะพบกัน ข้างนอกพบกันที่ไหนก็ทักทายกันนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ต้องต้องรักษามาตรการนิดนึงนั่นก็คือนะครับไม่ประมาทการอย่าตกนะครับก็ วิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในวันนี้ถือเป็นปฐมบทนะครับการเริ่มต้นนะขอให้การเริ่มต้นของเราและตลอดไปนะครับในการทำงานตรงนี้ อยู่ใน ริฎออยู่ในความพึงพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นอามัลอิบาดัตนะครับเป็น ให้มันมีน้ำหนักในตาชั่งในวันแห่งการสอบสวนนะครับในวันแห่งการขึ้นตาชั่งทุกคนครับทั้งนักเรียนทั้งบรรดาเพื่อนครูและบรรดาผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับอะกูลุกอลีฮาซาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์